ฮะ
แล้วว่า ใหญ่
อะไรอ่ะกินถั่วดิ
อ่าอยู่บ้าน
ถั่ วนู่นในบ้าน ดูเท่ไว้ดิ
ใหญ่
อะไรอ่ะ ข้าวน้ำไก่ดิ
ใช่
ไม่กะ
ใหญ่รู้จักอ่ะ
ลามดิ
แค่ ไม่ใช่
ไม่
รู้จักอ่ะ
อะไรนะ
เปิดเป้าถุงผ้าเปิดเป้ามียาลอย
อ๋อ
มีดัง ไปดังที่ไป
อ๋อ
โอ้โห เหนื่อย
เหนื่อยป่ะ
เหนื่อยเนี่ยโอ้โห รอด ร้อนเหนื่อยเนี่ย
อ่าไหนทุกวัน
เหนื่อยทุกวัน
ไง
นู่นปากการ มึงดังจะไปเปิดเป้า พี่เปิดเป้ายังไงอ่ะ เอาที่เปิดเป้าเอาเนี่ย
ไล่รอดไปไหนมาวันเนี้ย
ปาลี
ฮะ
ปาลี
ไปทำไมราชบุรี
มาเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมู
วัน
<laughs> ทุกวันเลย มึงไม่เอาขนมมาฝากกูเลยอ่ะไอ้รอดอ่ะซื้อขนมมาฝากกูเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีโผล่ไหน
ข้าวโพดโอ้ยหายซื้อข้าวโพดมาให้ โอ้โห ไปราชบุรีมาเดือนนึงอะนะซื้อข้าวโพดมาให้ ซื้ออะไรฝากลูกอ๊อด
นะ
อะไรอ่ะ มีกล้วยดิกล้วย โกจุ
กล้วยอะไร กล้วยสุกอ๋อซื้อมาฝากปะ
ดังเลยดิ
เนี่ย
เนี่ยเราซื้อเนี่ย500 บาท
อ๋อ
ไม่ได้500 500 บาท
ที่
ข้ามไหน
เนี้ย
อ๋อ
ยังไม่เจอ
ฮะ
ยังไม่เจอร้อนเลย
มา
นอนเลย พี่
เฮ้ย อ้าว อ้าว อ้าว
งูเห่า
ไม่ต่อไม่เปีย
งูเห่าไม่ใช่งูดินสอ
เอางูเห่าตัวเดียว
พูดงูเห่าตัวเดียวพอ
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
ไม่เอา
งูเห่า
ไม่เหงามันบอกไม่เหงา
อ้าว ไหนอ้าวออสพูดงูเห่าดิ
เงา
งูเห่า งูเห่า
งูเห่า
งูเห่าอีกรอบนึง
ฮะ
แหม
งูเห่าอีกรอบนึงดิ อ๋อนั่นงูอะไร
ไม่รู้ เหนียว
ไอออสฝนตกอะนะ
งูเหนียว
ไม่จบไม่จบนี่
แน่